เอ็น เอส เอ็ม Family Club
เป็นยังไงคะอาเธอร์ชาร์จพลังมาพร้อมหรือยังคะ
ชาร์จพลังเต็มแล้วฮะ
เต็มแล้วใช่ไหมคะ เอาละงั้นก็ยินดีต้อนรับคุณแม่และน้องอาเธอร์เข้าสู่โซน Our Life อย่างเป็นทางการนะคะ
ค่ะ
โซนเนี้ยก็เหมือนกับว่าคุณแม่และน้องอาเธอร์เนี่ยได้ไปเที่ยวรอบโลกกันเลยค่ะโอ้โห
โอ้
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากฮะ
ไปดูกันว่าข้างในอ่ะมีอะไรบ้าง ไปไหมคะ
ไปฮะ
ค่ะ และนี่ก็คืออาณาจักรแอนตาร์กติกาค่ะ
โอ้โห
และอุโมงค์ที่เราเดินผ่านมาตะเกียนะคะ ก็เป็นอุโมงค์ท้าลมหนาวค่ะ
โอ้โห
ที่น้องๆสามารถท้าลมหนาวโดยที่ไม่ต้องไปทวีปแอนตาร์กติกาเลยค่ะ
โอ้ย
โอ้แล้วนอกจากนั้นนะคะ ทวีปนี้ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ อย่างที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยค่ะ
โห
มีอะไรคะ เพนกวินใช่ไหม
ว้าว
ใช่ ที่แอนตาร์กติกาเนี่ยมีเพนกวินหลายสายพันธุ์เลยนะ
โอ้โห
อ้าวและแอนตาร์กติกากับอาร์กติกเอ๊ะแตกต่างกันยังไงเหรอคะอาร์กติกเนี่ยก็คือขั้วโลกเหนือนั่นเอง
ค่ะ อาร์กติกคือขั้วโลกเหนือนะ
ใช่ซึ่งมีความแตกต่างกับขั้วโลกใต้มากเลยค่ะคุณแม่
ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูกันไหมคะว่าความแตกต่างมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะไปไปกัน
ไป
เฮ้ยอาเธอร์อาเธอร์ทำอะไรอยู่ <laughs> เอามาแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนอาร์กติกค่ะคุณแม่
อ๋อ
โซนนี้ก็จะมีความแตกต่างกับโซนตะเกียตรงที่ว่าเริ่มมีมนุษย์อยู่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะบ้านที่น้องอาเธอร์เล่นอยู่เนี่ยก็เป็นบ้านที่ชนเผ่าเขาสร้างเพื่อกันลมนะ
อ๋อค่ะ
เห็นไหมตรงเนี้ยก็จะเป็นน้ำแข็งที่เขาเอามาตัดแล้วซ้อนกันไว้เป็นอุโมงค์เลย
โห อาเธอร์ โห เนี่ยเจ๋งอะอาเธอร์ดู
ก่อกันเป็นกลมๆอย่างนี้เป็นอุโมงค์เราก็ไปหลบอยู่ข้างในเหมือนที่อาเธอร์ไปหลบอยู่ตะกี้ไง
โอ้โห โห
โหสนุกเปล่า
เจ๋งเนาะนะมีมีบ้านอย่างนี้นะอาเธอร์นะ
อ้าว นอกจากนั้นนะขยับไปอีกนิดนึงอากาศเริ่มอุ่นขึ้นก็คือโซนทุนดรานั่นเอง
ทุนรา
เนี่ยต้องไปทางนู้นเลยนะเดี๋ยวจะพาไปดูทุนดราว่าทุนดราเนี่ยมีอะไรบ้าง
โอ
ทุนดราเนี่ยก็จะอุ่นลงมานิดนึงค่ะคุณแม่แต่ก็ยังหนาวอยู่ดี
้ ค่ะ อ๋อ
ค่ะในโซนทุนดราเนี่ยก็จะมีความอันตรายอย่างหนึ่งก็คือ
เฮ้ยอะไรอะไรอะเธอ
อะไรรู้ไหม ชอบมากัดเรา
อะไรฉลาม
ยุงนั่นเองยุงเยอะมากเลยนะในช่วงน้ำแข็งละลายนะคะคุณแม่
อ๋อ โอ้โห
ยุงเป็นแบบหลายพันล้านตัวเลยจะออกมาตอมกันคนเนี่ยก็รำคาญแม้แต่กวางก็ยังรำคาญเลยนะที่นั่นนะคะสิ่งมีชีวิตอะไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ค่ะแม้กระทั่งต้นไม้ก็ยังไม่มีความหลากหลายเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าพื้นดินข้างล่างเนี่ยมันแข็งมากต้นไม้ไม่สามารถเจริญงอกงามออกมาได้เลยก็มีแต่พวกมอสไลเคนค่ะต่างๆไปดูกันไหมคะอยากดูยัง
ค่ะ อืม
ไปดู
ไปดูไหม
พร้อมยัง
ไปดู ไปดู
โห
ไปหายุงนะไปยัง
ไป
พร้อมแล้ว
ไปไปไป
พร้อมนะโอเค
นี่เลย อาค่ะที่เราเดินผ่านมาตะกี้นะคะก็เป็นโซนไทก้าค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโซนไทก้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นปอดของยุโรปได้เลยค่ะเพราะมีต้นสนจำนวนมากอะค่ะแต่ว่าในช่วงฤดูร้อนหรือว่าช่วงที่ต้นสนผลัดใบเนี่ยค่ะก็จะเกิดไฟป่าขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างง่ายดายค่ะนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์อะค่ะก็จะเข้าไปศึกษาเพื่อจะได้รู้ว่าเอ๊ะทำไมถึงเกิดไฟป่าแล้วสัตว์เขาอพยพหนีกันยังไงนะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วถัดจากโซนไทก้าค่ะก็คือโซนทะเลทรายเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็เป็นภูมิอากาศอีกแบบหนึ่งที่สุดขั้วเช่นเดียวกันค่ะก็คือกลางคืนหนาวมาก
โอ้โฮ
แต่กลางวันทะเลทรายร้อนมาก
โอ้
อ่าแล้วสัตว์จะอยู่ได้ยังไงสัตว์ก็ต้องปรับตัวใช่ไหมคะ
เจ๋งนะอา
เอาละค่ะน้องอาเธอร์ตอนเนี้ยเราก็มาอยู่กันที่โซน Temperate นั่นเองค่ะโซน Temperate ก็คือเขตอบอุ่นนั่นเองซึ่งเขตเนี้ยนะคะน้องอาเธอร์จะสังเกตเห็นพืชพันธุ์มากมายใบไม้สีสันสดใสอ่ะก็เพราะว่าจุดเด่นของโซนเนี้ยก็คือมีทั้งหมดสี่ฤดูนั่นเองนะคะซึ่งประกอบไปด้วยฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวค่ะป่าในโซนเนี้ยนะคะก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ที่ตั้งนะคะเอาละมาเพิ่มความสนุกในโซนนี้ดีกว่าตรงหน้าเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นเกมจับคู่ระหว่างพันธุ์ป่าและพันธุ์ปลูกอ่าอาเธอร์ดูสิว่าอาเธอร์จะจับคู่ถูกหรือเปล่านะพันธุ์ไหนคือพันธุ์ป่าพันธุ์ไหนคือพันธุ์ปลูกเอ่ยอาเธอร์สามารถจับคู่กันได้เลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซน tropical zone แล้วล่ะค่ะก็คือเป็นเขตที่เมืองไทยเราตั้งอยู่นั่นเองนะคะแล้วในเขตนี้ก็มีฝนตกชุกเลยค่ะคุณแม่สิงสาราสัตว์ก็เลยออกกันมาเต็มเลยค่ะแล้วนอกจากเมืองไทยแล้วเนี่ยก็ยังมีเขตพื้นที่อื่นด้วยนะคะเช่นมาดากัสการ์แล้วก็อเมซอนนะ
เอ๊ะ แล้วระบบนิเวศของไทยนี่เราจะเห็นได้จากตรงไหนเหรอคะ
ค่ะคุณแม่ถามดีมากเลยนะคะวรรณนิเวศในบ้านเราเนี่ยมีทั้งหมดสี่แบบด้วยกันค่ะก็คือแบบป่าพุป่าดิบชื้นป่าดิบเขาแล้วก็ป่าเต็งรังค่ะนิทรรศการของเรานะคะก็จะจัดแสดงเป็นต้นไม้จริงค่ะรวมมาจากทุกภาคในประเทศไทยเลยนะคะจัดในทั้งสี่แบบเนี่ยแหละค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะเราก็มีจัดแสดงนอกอาคารดีค่ะพื้นที่ชุ่มน้ำค่ะซึ่งจำลองมาจากพื้นที่ทุ่งหลวงรังสิตนั่นเองค่ะ
แล้วอาเธอร์เดินครบทั้งโลกแล้วใช่ไหมครับ ถึงเวลาอาเธอร์ต้องไปทดลองวิทยาศาสตร์แล้วใช่ไหมครับ
อ่าอาเธอร์ได้เดินครบแล้วค่ะแต่ยังไม่ถึงเวลาทดลองค่ะเพราะพี่ฟินจะพาอาเธอร์ไปเดินอีกโซนหนึ่งซึ่งโซนเนี้ยมีความสัมพันธ์กับการทดลองของเราในวันนี้ค่ะ
โอ้
โอ้
โฮ
อืม โซนนี้แล้วก็คือโซนดินและน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งดินและน้ำเนี่ยถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญมากของประเทศไทยนะคะ
อ๋อ อืมค่ะ
คนไทยเนี่ยจะขาดดินและน้ำไม่ได้เลยค่ะ
อืม
ซึ่งดินเนี่ยก็จะประกอบด้วยคุณสมบัติต่างๆ เช่น ประกอบจากสารอินทรีย์
อ่า
อนินทรีย์ แล้วก็คุณสมบัติของดินเนี่ยก็แล้วแต่พื้นที่ที่มันอยู่ด้วยใช่ไหมคะเช่นที่เราจะเห็นต่างๆรอบตัวเราเนี่ยคือดินจากสวน
ค่ะ
ดินจากนา ดินจากไร่ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่พื้นที่
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราก็จะมีอุโมงค์ดินนะให้เข้าไปดู
โอ้
ซึ่งอุโมงค์นั้นก็ทำมาจากดินจริงๆด้วย
อุ๊ย อาเธอร์
อ๋อ อาเธอสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าในประเทศไทยเนี่ยมีดินกี่ชนิด ดินอะไรบ้าง และคุณสมบัติของมันเป็นอย่างไร
ไป
อ่ะ
ดู
ไปดูเหรอ อ่ะ
ไปดู
ไป
ยังยังยังนอกจากดินแล้วมีอะไรนะที่พูดเมื่อกี้คือน้ำใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำอ่ะก็สำคัญ การระบบจัดการน้ำที่ดีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากในเมืองไทยนะ
ค่ะ
น้ำไหลมาจากข้างบนไหนบนป่าลงเขา การไม่ตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ช่วยเราอย่างหนึ่งนะ ดังนั้นต้องอย่าเลยนะ อย่าตัดไม้ทำลายป่านะไปดูกันไหมคะว่าอุโมงค์ดินที่พี่ว่าเนี่ยเป็นยังไง
ไปไป
ไปอ่ะ
ไปเนาะไป
โอเคค่ะ
ไปไป
สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำสิ่งนี้กันนะคะ อ่าแต่ยังไม่บอกว่ามันคืออะไร อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำมันไปพร้อมกันเลย
อืม
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องแปะสติกเกอร์ลงไปนะคะ ให้ครบทั้งหมดทั้ง ห้า อันด้วยกัน ซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะพูดถึงว่าดินนะคะมันมีเป็นชั้นดินเนี่ยที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยตามหลักสากลแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ชั้นด้วยกันนะคะตั้งแต่ดินอินทรีย์ดินชั้นบนดินชั้นล่างนะคะ
อ่า
ต้นกำเนิดดินแล้วก็รวมถึงชั้นหินแข็งด้วย
ค่ะ อื
อ่า
มค่ะ
ทีเนี้ยจะให้อาเธอร์เนี่ยลอกสติกเกอร์หนึ่งอันก่อน อ่าเสร็จแล้วเททรายสีเหล่านี้ลงไปเลย อยากได้สีอะไรเอาเลยตามจินตนาการของหนู
โอเค
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากชั้นหินแข็งก่อนละกันอ่ะ
เอออะ
ลอกสติกเกอร์ตัว อาร์ เลยค่ะ
อาเธอร์เลือกสีที่ชอบเลยนะ
วิธีการจับใช่ไหมแล้วก็แบบจับทรายขึ้นมาแล้วก็โรยลงไปเลย
ไหนอาเธอร์สีอะไร
อ่าทำไมน้องอาเธอร์ถึงเลือกสีนี้ในชั้นดินนี้คะ
ชอบสีเนี้ย
อ๋อชอบสีใช่ไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็เคาะเอาทรายออกมาทีนี้แล้วอาเธอร์ก็ได้แล้วหนึ่งชั้นด้วยกันอ่ะเดี๋ยวรอคุณแม่แป๊บหนึ่งนะคะ
สี <laughs> สวยไหมเธอ สวยนะ
ทีนี้เดี๋ยวเราเคาะทรายออกหน่อยนึงนะคะ
นี
อ่่าทีนี้เราก็ได้แล้วค่ะชั้นแรกชั้นต่อมาเลย ชั้นเบอร์สี่
อ่าเธอเลือกเลยลูก
อืมสีแดง สีดำ
เขียว
ตอนนี้อาเธอร์ได้แล้วกี่ชั้นคะ
สองชั้นแล้ว
อย่างที่พี่บอกนะคะว่าเดี๋ยวพี่จะมีของขวัญให้กลับบ้านด้วย สิ่งที่พี่จะให้กลับบ้านกันดีกว่า
ดีเนาะ ได้มาเที่ยวแล้วแบบยังได้ทำงานศิลปะที่เป็นวิทยาศาสตร์ และยังได้ได้ของกลับบ้านอะอะเธอเดาได้ไหมคืออะไร
ขั้นหนังสือ
ฮะทำไมรู้
คอยติดตามพวกเรา เอ็น เอส เอ็ม Family ครับทางช่อง เอ็น เอส เอ็ม Thailand และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วทุกคนจะได้รู้เรื่องราว วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นว่า สนุกง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คิดครับ